โอเคค่ะนะคะสำหรับนะคะอีกแปดท่านไม่มีชื่อคุณท่านค่ะรับแหวนไปเลยนะคะเชิญได้เลยนะคะขอบคุณนะคะที่มาร่วมสนุกกันเอาแหวนเก็บไว้เอาไปให้คนพิเศษได้นะคะตอนนี้เหลือสองท่านพี่อย่าเพิ่งลงค่ะอย่าเพิ่งลงเอออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงด้านนี้เลยด้านนี้เลยค่ะโอ้สองท่านสองท่านผู้โชคดีของเรานะคะ ยืนด้านล่างเลยค่ะยืนด้านหน้ายืนด้านหน้านะคะยืนด้านล่าง เป็นยังไงบ้างคะได้แหวนที่มีชื่อคุณท่านด้วย ตื่นเต้น พอเสร็จเนี่ย จะเก็บไว้เองหรือจะเอาไปให้ใคร เก็บไว้เองเออใส่ไว้เลยเดี๋ยวใครคิดว่าอุ๊ย คุณค่าที่มั่นไว้ อ่ะทางด้านนี้ได้แหวนเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้พี่ดีใจแล้วเหรอคะเมื่อกี้คุณพี่ดีใจนะคะเราดีใจแล้วนะคะก็ยินดีกับทั้งสองท่านด้วยแต่ว่ารางวัลพิเศษจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามหลังจากจบมินิคอนเสิร์ตของทุกท่านโอเคไหมคะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเชิญทั้งสองท่านค่ะพักก่อนนะคะพักก่อนเพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมนะคะที่หลายท่านรอคอย กำลังเดินทางมาถึงพี่ขาพี่ดีใจเหมือนว่าแฟนขอแต่งงานอะ เดินลงมามีกอดก่อนด้วยนะเออเหมือนได้แหวนได้แหวนแต่งงานนะคะ อ่ะและช่วงนี้ค่ะที่ทุกท่านรอคอยนะคะภายในงาน The Sweet Garden of Love ของเราที่จัดโดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้าค่ะโดยไทยประกันชีวิตนะคะ เอ็ม อาร์ พี และก็ลินค่ะที่มามอบความหวานนะคะเติมเต็มกับช่วงวันวาเลนไทน์แล้วเหรอคะนะคะเดี๋ยวเรามาลองแบบว่าลองซาวเสียงกันก่อนดีกว่าเออลองซาวเสียงกันดีกว่าว่าแฟนคลับทุกท่านเนี่ยนะคะจะเสียงดังขนาดไหนถ้ากรี๊ดไม่ดังคุณท่านไม่ออก